วันนี้พามาดู Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถ Toyota Cab อยู่นะครับ ก็มาแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวกันแบบละเอียดตามสไตล์ช่องช่างบินอีกแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะ คันนี้ภาษี สองห้าหกเก้า นะครับนี่นะ อ่าแสงมันจ้าเสียเหลือเกินนะครับ ใครที่เล่นไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ คิว อาร์ code ไว้นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code แอดไลน์มาเป็นเพื่อนได้นะครับเผื่อจะขอรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดมาได้เลยนะ เปิดสแกน คิว อาร์ code ในไลน์นะครับ แล้วก็สแกนตัวนี้มันจะขึ้นเป็นเพื่อนเลยนะ คันนี้ ว่าคันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้ก็ วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคมนะ สองห้าห้าห้า นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ อ่า เครื่อง สองพันห้า นะครับ คันนี้ สีเทานะครับ สีตรงเล่มนะ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ เดี๋ยวเราไปรีวิวรอบคัน รีวิวภายใน ทดลองขับขี่ แล้วก็ดูเครื่องยนต์ แล้วก็รายละเอียดราคานะ โอเค ไป เดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่าครับ นะ อืม เป็นตัวสูงนะครับคันนี้ คันนี้เปิดแคปได้ด้วยนะ เป็น smart cab นะครับ อืม มา อันนี้ยางดีนะ ยางใช้ได้นะครับ อืม อ่า วี เอ็น Turbo นะครับคันนี้ อืม รอบรอบคันสีก็โอเคอยู่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้าง นี่นะ อืม เป็น Prerunner ล้อ เชสซีเลข ก็ยังมีอยู่นะ วีโก้แชมป์นะครับ คันนี้ตัว E นะ Smart Cab นะครับ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอหล่มเก่านะ สามารถมาทดลองขับขี่มาดูรถด้วยตัวเองได้นะ รอบรอบคันก็จะประมาณนี้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สีก็ปกติ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ภายนอกก็ดูโดยรวมโอเค มาเดี๋ยวผมขอดูฝั่งคนข้างๆสักหน่อยแล้วกัน นะครับ เปิดประตูมา นี่นะครับ ก็สมบูรณ์นะครับคันนี้ เป็นเดิมๆอยู่นะ เกียร์ธรรมดาเบรกมือใช้ได้นะครับ ตัวแคปนี่ก็ นี่เลย อ่า ขึ้นลงสบายนะครับคราวนี้ กรึบเลยครับ เดี๋ยวผมมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแอร์เย็นเลยนะเปิดมานี่แอร์เย็นเลยนะเครื่องเสียงก็เป็น ตัวนี้มีเสียบ ยู เอส บี นะครับเพลงนะ เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน ตอนนี้ก็ปิดเสียงไว้แล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงรบกวนนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยแล้วกันนะ ปิดติดแล้วสตาร์ทติดแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่ว่าติดแล้วนะ ฝนตกครับที่ปัดน้ำฝนก็ ใช้งานได้ โอเค มา ไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ไป ไม้ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับเกจวัดระดับน้ำมันต่างๆขึ้นครบปกติ ข้างในดูจะนิ่มเลยครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เป็นตัวสูงนะก็คันนี้ก็จะวิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็จะกว้างนะ อ่า แอร์เย็นครับคันนี้อัตราการเร่งดีนะปูดปูดเลย อ่า นี่ครับ นิ่มๆเลยครับคันนี้ ภายในก็โอเคนะครับคันนี้ เดิมๆ พวงมาลัยไม่มีวอกแวกนะไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ จับโทรศัพท์มือนึงแล้วก็มือนึงปล่อยให้ดูเลยนะครับก็ไม่ได้จับพวงมาลัยนะคันนี้แบบนิ่มๆเลยปล่อยไหลยาวได้สบายครับคันนี้เพราะว่าศูนย์ดีนะครับ อืมก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่า บ้านหนองบัวแก้วเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่างบินรถมือสองไว้ด้วยนะมีรถมาให้ชมกันแบบนี้ทุกวันเนาะ โอเคผมหาที่จอดดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาของคันนี้กันแบบเต็มๆดีกว่าไปเดี๋ยวผมขอจอดด้านหน้าดีกว่าช่วงนี้ฝนตกด้วย โอเค ก็คันนี้เปิดราคาไว้ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่านะ บ้านหนองบัวแก้วนะครับ ก็ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ ใครสนใจสามารถต่อรองราคาได้นะ หรือใครที่อยากจะดูขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถส่งให้ในไลน์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา คิว อาร์ code นะครับ มาแปะไว้ท้ายคลิปนะยังไง หยิบโทรศัพท์มาสแกนได้เลยครับ ก็สำหรับใครที่เล่นไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ คิว อาร์ code ไว้นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code แอดไลน์มาเป็นเพื่อนได้นะครับเผื่อจะขอรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดมาได้เลยนะ เปิดสแกน คิว อาร์ code ในไลน์นะครับ แล้วก็สแกนตัวนี้มันจะขึ้นเป็นเพื่อนเลยนะ